วันนี้นะ วันนี้ ทิวด้าขึ้นมาดิ มา ลองมาดูดิ เนี่ยพอลองไลฟ์ดูเนี่ย ดูมัน วันนี้ วันนี้ สวัสดีครับ นั่นไง มาแล้ว กิเลน มาแล้วอ่ะ ทิวด้า หายไปไหนอีกคนหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตอาการ สวัสดีเด็กๆและคุณพ่อ สวัสดีครับ กิเลน อันนี้คือกิเลนนะครับ ถ้าใครจำกันได้ก็มีสีแบบน้ำตาลส้มๆนะครับ โอเค สวัสดีแล้ว ทิวด้า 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 อันนี้ทิวด้านะครับ เมื่อก่อนจะขาวแล้วว่าตอนนี้เขาจะมีสีเหลืองๆแซมมาด้วยครับ สวัสดีใช่ไหม โอเค อ๋อ เขาอยากเล่นนะ คนต่อไป จะลืมไม่ได้เลย พี่จอย ตกใจอะไร จอยจะมีสองสีนะฮะ ส้มขาว แล้วก็อีกคนนึง บอนดี้ บอนดี้ เออ ใช่ สวัสดีใช่ไหมลูก โอเค มา เริ่มจากทิวด้าก่อน อาการเป็นไงบ้าง ฮะ หายแล้ว อ๋อ หายแล้วนั่นเอง หายอะไรวะ เพิ่งเป็นเองลูก แต่จมูกก็สีแบบชมพูแล้วนะครับ กินได้ วิ่งเล่นได้ เริ่มที่จะปวดแล้ว ทักทายเด็กน้อยกับคุณพ่อค่ะ สวัสดีครับ คุณบริน คุณวิทย์แทน คุณพัชชานะครับ อันนี้คือทิวด้านะครับ ครอบครัวตัวสลิด สวัสดีครับ ในคลิปที่ร้องวากตอนจบคือคนไหนครับ คือบลอนดี้นะครับ บลอนดี้จะมีตัวสีเหลือง คือตัวนี้นะครับ บลอนดี้ ฮะ บอนดี้ โอเค อันนี้ทุกคน เหมือนเพิ่งตื่นนะครับ อะไรลูก ฮะ มาเรามาฝึกดีกว่า เรามาฝึกดีกว่าอันนี้พ่อเก็บไว้ก่อน มาหวัดดี พี่ป้าน้าอาหน่อยเร็วมาเขามาดูเราเนี่ยไลฟ์ครั้งแรกเนี่ย ทิวด้าพร้อมไหม ทิวด้า พร้อมไหมลูก มา เอาล่ะใครอยากกินอันนี้มา มา มาขึ้นประจำที่ โอเค เก่งมากจอยล่ะ โอเคอ่ะมาลองดูนะ พร้อมนะไอ้ที่เรียนกันไปจำได้หรือเปล่า โอเคแสดงว่าจำได้ถ้าตอบ จอยจำได้ไหมยังไม่ไฮไฟพ่อยังไม่ได้บอกเลยจะยกมือละ ทิวด้า โอเคทิวด้าไฮไฟ เก่งมากโอเค เนี่ยครับ ฝึก เอาอาหารหมดอีก เดี๋ยวนะ ยากนิดนึง อ่ะทิวด้าอันนี้ไป เอาอีกทีหนึ่งไฮไฟ เก่งมากอ่ะไป นี่ครับมีขนมอะไรก็ได้นะครับ ที่เขาชอบครับแต่ตอนนี้ซองนี้เหมือนจะหมดละ อ่ะเดี๋ยวต้องไปเอาซองใหม่ก่อนไปพาทัวร์บ้าน นี่เป็น station เด็กๆนะครับ อุ้ยโอ้โห อยู่ไหนอยู่ไหนขนมอยู่ไหน อันนี้ดีกว่า มา ไป ไปประจำที่ ดูมันบอนดี้ไป ประจำที่ลูก คอนโดแมวอาทิวด้าเก่งมากมาคนแรกเลย เอาแล้วนะ โอเค มา วิธีการนั่งนะจอย นั่งนั่งลง เก่งมากไฮไฟ โอเคเก่งมาก ไป ต่อไปลองบอนดี้ดิ บอนดี้ดูนะดูมือพ่อนั่งเก่งมากบอนดี้ไฮนั่งก่อนนั่งก่อน high five อันนี้มัน ten five ลูกอ่ะ high five โอเคเก่งมาก เอาไป กิเลนโชว์ป้าๆเขาหน่อยลูกโชว์พี่ๆเขาหน่อย กิเลน กิเลนนอน นอนลูกนอน นอน เก่งมากอ้าว นอนได้ด้วย นี่แมวหรือหมาครับผมมา นั่งลง ทิวด้า ทิวด้าด้วยนั่งลง ใช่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  เข้าใจเข้าใจ ไม่รู้แล้วว่าเลขไฮไฟ โอเคเก่งมาก ถ้าได้ยินเสียง อันนี้คือเสียงที่ผมเดาะลิ้นเอานะฮะ ซึ่งหลายคนที่เขาฝึกแมวเนี่ยเขาจะใช้เหมือนตัวคลิปตัว clicker ฮะ พอคลิกมันจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าเขาทำถูกต้องครับ คือตอนแรกที่ผมทำคลิปฝึกไปเนี่ยก็จะเป็นคลิป high five ใช่ไหมครับ ก็คือแค่เรามีขนมเนี่ยแหละครับอะไรก็ได้รสชาติที่เขาชอบครับ พอเขา เริ่มรู้ สัญญาณของเราแล้วพอเขาทำตามเราเราก็แค่ให้ขนมที่เขาชอบ นะครับจอยนั่งลงเก่งมาก high five เก่งมาก อะไรแบบนี้ฮะ คือถ้าไม่ทำแบบนี้ก็เขาจะวิ่งทั้งบ้านเลยครับ กิเลนมาตรงนี้ นั่งลง เก่งมาก high five เก่งมาก อ่ะ สวัสดีทุกคนนะครับ หายไวๆนะลูก เด็กๆพูดเก่งจังเลย คือผมไม่รู้ว่าแต่ละบ้านเนี่ยแมวจะพูด เยอะพูดน้อยนะครับแต่ว่าเหมือนผมอาจจะพูดกับเขาเยอะตั้งแต่เด็กแล้วมั้ง ผมพูดไม่หยุดเลยเขาก็เลยแบบ เหมือนโต้ตอบใช่ไหมนั่น บอนดี้ ยังลูก บอนดี้ลองแตะสูงได้ไหมลูกอ่ะแตะสูง เก่งมาก ยังป่วนกันได้ใช่ครับผม ไป กิเลน นอน นอน กิเลน นอน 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 เก่งมาก อ่ะเข้าไป อย่าแย่งลูกคนนี้นักเรียนหน้าห้อง พี่จ่อยนะครับ คนนี้โอเค คนนี้เป็น FIP ตัวแรกนะครับ คนนี้เขาเริ่มสดใสขึ้นแล้วพี่จ่อยไฮไฟว์ เก่งมาก มาให้ไป วันนี้อย่าแย่งนะ วันนี้ได้ยัง นั่งลง ยังป่วนกันได้นะครับตอนนี้สภาพวันนี้คือมาอัปเดตนะครับ สภาพแต่ละคนก็คือ เหมือนกลับมาสดใสอีกครั้งครับก็ คงจะได้ทำคลิปอะไรกันสนุกๆเพิ่มขึ้นแล้วครับ ในระหว่างที่รักษาเนี่ยก็คือ มันก็ใช้ทั้งเวลาและ พลังกายพลังใจเยอะเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขากลับมาแล้ว พี่เลน มาตรงนี้ โอเค หันหน้ามานี่นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน ไงไม่นั่ง เริ่มละเริ่มละเริ่มดื้อละนั่งลงลูก เก่งมากไฮไฟ เก่งมาก สวัสดี ทั้ง15ท่านนะครับผม วันนี้ผมลองมาไลฟ์ครั้งแรกมันก็จะ ขลุกขลักนิดนึงนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับไม่แน่ใจว่าได้ยินกันชัดเจนหรือเปล่า นั่นได้ยินเสียงทิวด้าไหมครับ ทิวด้า ทิวด้า อันนี้บอนดี้นะครับ เจ้าของเสียงร้องตอนจบของคลิปนะครับบอนดี้ high five เก่งมาก นี่ลูก โอ้โห ทิวด้ายังลูกยัง แต่จะมีคนหนึ่งที่เขาไม่ได้แย่งอาหารจากผมเลยเขาจะนั่งอยู่เฉยๆก็คือจ่อยเนี่ยฮะคือคนอื่นเนี่ยจะกรูกันเข้ามา ส่วนจ่อยเนี่ยจะนั่งอยู่เงี้ย พอเราสั่งเขาเขาก็จะทำอย่างตั้งใจอ่ะนั่งลง high five high five ดิ โอเคเนี่ยฮะ แตะแม่นด้วย ยังลูกอุ๊ยโอ้โห เริ่มป่วนผมแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ วันดี้นั่งลงลูก วันดี้ โอเคยังไม่ได้ใช่ไหม โอเคโอเคเข้าใจ วันดี้นั่งลง high five อ้าวมันใช่บอนดี้ไหมเนี่ย บอนดี้อีกทีหนึ่ง high five เก่งมาก อ่ะเอาไป นู่นทิวด้าถึงเวลาเองละ ทิวด้าแต่สูงหน่อยลองดู อือหือ ขนมอะไรครับจะได้ไปซื้อมาให้ลูกทานบ้าง จริงๆผม กินหลายแบบมากเลยนะฮะอันนี้เป็นเหมือนจะเป็น ยี่ห้ออะไรเนี่ยโทโร่หรือเปล่า เป็นไก่กับบลูเบอร์รี่ครับ คือมีหลายรสชาติมากที่ซื้อทดลองดูว่าเขาจะชอบไหม แต่อันนี้จริงๆผมรู้สึกว่าชิ้นมันใหญ่เหมือนกันครับ ไม่ใหญ่เหรอ ทิวด้า ทิวด้า เอาละฝั่งนั้นไปทำอะไรกันอยู่ พี่จอย high five high five เก่งมาก แต่เขาก็กินกันได้นะครับไซส์นี้ เอาละ ดู ใครมีคำถามอะไรถึงน้องแมวไหมครับ ซึ่งผมไม่รู้เขาจะตอบได้หรือเปล่า ต้องลองดู พี่เลน พี่เลน อะไรลูก อิ่มยัง หืม บอนดี้ จมูกฮะตอนนี้ บอนดี้จมูกเริ่มชมพูกลับมาชมพูอีกครั้ง คือตอนนี้สภาพเนี่ยเหมือน ไม่แน่ใจว่า 100% หรือยัง แต่ว่ามันกินข้าวได้ ถ่ายเองได้ แล้วก็ เล่นได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ตอนกลางวันก็เขาก็จะนอนนะฮะ แต่เริ่มมาเล่นกันตอนเวลานี้แหละครับ ที่เริ่มไลฟ์ตอนกลางคืน อะไรลูก อยากกินอีก อิ่มแล้วมั้งเนี่ย หืม เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่า 4 ตัวนี้เป็นแมวสปีดแบบไหน เดี๋ยวลองเทส ของเล่นให้ทุกคนดูนะครับ โอเค มา ดู อันนี้คือจุดที่เขาชอบเต้นกันนะครับ เนี่ย เขาทำอย่างเงี้ยฮะ แล้วเขาจะโดดมาเลย คือถ้าพร้อมกันจริงๆ เขาจะมา 4 ตัวเลยครับ เนี่ย เคาะอย่างเงี้ยฮะ เขามาละ 2 วันดี้ จอย เอาจอยกันมา จอยมา เนี่ยฮะ เนี่ย ไม่เอา ไม่เอาเหรอ โอเค วันดี้เขาไม่ยอมขึ้นมาครับ เขาบอกไม่เอา เนี่ยฮะ แค่เคาะปุ๊บปุ๊บเนี่ย เขาจะมาตรงนี้แหละ แล้วจังหวะที่เขาเต้นเนี่ย ผมก็เหมือนกับ ทำมืออย่างเงี้ยฮะ ให้เขามอง จอยดูดิ เนี่ย เขาจะมองตามมือผม ฟึบ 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 อ่ะ เต้นโชว์ เต้นโชว์ ท่านผู้ชมหน่อยเร็ว อ๋อ มีคนบอกว่าเมื่อกี้ตอนทิวด้าไฮไฟว์ ขนมโดนบอนดี้แย่งกินนะคะ ทิวด้าไม่ได้กิน เหรอลูก อ๋อ โอเค โอเค งอนเลยนะ เอาขนมไหมลูก ไปแล้ว โอเค คือของเล่นเนี่ยฮะ ซื้อมาเป็นหมื่นเป็นพันชิ้นน่ะ สุดท้ายมันจะจบด้วยอะไรที่มันแบบลักษณะประมาณนี้ฮะ มันเป็นไม้เศษของวิญญาณของไม้เก่าผสมกับไม้ใหม่ครับ ซึ่งไอตัวที่เป็น ตุ่นๆเนี่ย มันหายไปแล้ว แล้วเขาก็ชอบ อีสิ่งนี้มากๆเลยครับ แล้วมันก็แบบ ซื้ออะไรมาเขาก็ไม่ค่อยเล่น เขาจะเล่นแต่ไม้เนี่ย เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอ้าว เป็นเพราะกลิ่นหรือเปล่าหรือว่าสีของมัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องลองเทส ให้ทุกคนดู มาละ นี่คือความเร็วของจ่อยนะครับ 1 2 3ไป เอ้าจ่อยมา เนี่ยฮะเนี่ยฮะ มันเร็วเบอร์นี้ครับเนี่ยไปแล้วเนี่ย กลัวคนดูทางบ้านเขาเวียนหัวเนี่ยไปแล้ว เนี่ยมันใช่แมวที่ป่วยหรือเปล่า เนี่ยดู เนี่ยเขาชอบอะไรแบบนี้มากๆแล้วเราต้องเล่นให้เขาไม่ทำร้ายบ้านเราครับ จอย แล้วผมก็จะ เรียกเขามาแถวๆนี้ เขาจะมองละ เอาละครับ อ๋อกิเลนมากิเลนมาแทน มาแล้วครับเนี่ยฮะความเร็วของมัน เวียนหัวหรือเปล่าครับผมเริ่มเวียนหัวแล้วอ่ะมา โอเค ประมาณนี้เลยครับ อันนี้คือเวลาที่ ผมพูดว่าทำไมเขาทำลายบ้านเนี่ยมันจะเร็วประมาณนี้เลย วันนี้ เนี่ยครับ นอนไปนู่นละ นั่น น้องเร็วจริงๆนี่ฮะ อายุ1 ขวบนะครับตอนนี้ ปัจจุบัน จริงๆเลนก็เป็น FIP เหมือนกันคือเป็นทุกคนแล้วตอนนี้ครับ แต่อยู่ในช่วงกำลังรักษาอยู่ประมาณ น่าจะผ่านไปประมาณ20 กว่าวันนะฮะ ของบอนดี้นี่เริ่มฉีดยาต้านโรคไปประมาณวันนี้วันที่2ใช่ไหมลูก อ๋อโอเค เอาไม้ใช่ไหม นี่เขาก็เริ่มเล่นได้แล้วครับ เนี่ยครับ จะประมาณนี้ โอเค เอาละครับเดี๋ยวให้เด็กๆได้ พักผ่อนนะครับ นี่ฮะสภาพการพักผ่อน ใคร ผ่านแวะเข้ามาใน ช่อง Maew Hod กว่าที่คุณคิดก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจเด็กๆ และก็ผมด้วยนะครับ ที่รวมถึงแม่แมวด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้เรากำลัง ป่วยเป็น FIP แล้วก็กำลังรักษาอยู่นะครับ เด็กๆเป็นแมวจรนะครับ ที่ผมเก็บมาเลี้ยงเป็นเพศหญิงหมดเลย เนาะ แล้วก็เป็นพี่น้องกันนะครับ คอกเดียวกัน วันนี้ก็ กำลังรักษาอยู่แล้วก็ ดูอาการจะดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆเลย อ่ะ วันดี้เนี่ยครับ นี่คือเจ้าของเสียงที่ คลิปเวลาจบคลิปแล้วเขาก็จะอ้าปากร้องแง้วนะฮะ วันดี้ ปิดไลฟ์หน่อยเร็วอ่ะมีอะไรจะบอกกับคนที่ในไลฟ์หน่อยอ่ะ เป็นไรลูก ไม่เหมือนแมวป่วยเลยค่ะ น้องเร็วมาก ใช่ครับ ผมก็ประหลาดใจเหมือนกัน แล้วก็ น่าจะหาตำแยแมวมาลองให้เด็กๆเล่นบ้าง ได้ครับ เดี๋ยวผมลองหามาให้เขาได้ลองเล่นดูนะครับ ไปพี่จอย พี่จอย สวัสดีเขาก่อนเร็ว นี่ชื่อพี่จอยนะครับ ทิวดะ กิเลนพุงพลุยเลย อันนี้ที่เห็นในตรงนี้คือไม่ใช่ป่วยนะฮะ อันนี้คือ เขาไปอัลตราซาวน์นะฮะ ก็คือต้องเฉือนขนตรงนี้ออกไป แล้วก็ตอนนี้กำลัง ทยอยขึ้นมาแล้วครับ ก็จะมีความเซ็กซี่ประมาณนี้ครับ เป็นทุกคนเลย เนาะ เอาละครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะมาไลฟ์อีกทีนะครับ แล้วก็จะหาเวลาทำคลิปเพิ่มนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ เข้ามาชมไลฟ์ของเรา Maew Hod กว่าที่คุณคิดนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ